คลิปนี้ดาจะพาไปดูแม่บ้านทีมงานโอวาททำความสะอาดโรงงานกัน ก่อนจะลงมือทำความสะอาดพี่เดชาก็จะมาอบรมพนักงานนิดนึง พี่เดชาคือใคร
พี่
พี่เดชาเป็นหัวหน้างานนะคะ พออบรมเสร็จก็จะขนของลงจากรถกันเลยค่ะ
คะ
ขนพวกอุปกรณ์ที่ต้องใช้ลงให้หมด
ค่ะ
ของก็จะเยอะๆหน่อย เพราะว่าโรงงานเป็นพื้นที่กว้าง
แล้วก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะคะ เพราะว่าทีมงานแม่บ้านของเรามืออาชีพอยู่แล้ว
เพราะ แต่ก็น่าจะไม่เกินเจ็ดทำงานกันแบบละเอียดและรวดเร็วมาก
วัน
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่พี่เดชาเขาชี้จุดนะ จุดเริ่มต้นในการทำความสะอาดเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนแล้วไปทางไหนต่อ
ขา สะอาด
หลังจากที่พี่เดชาเขาชี้จุดเสร็จ ก็เริ่มลงมือทำความสะอาดกันเลย พี่เขาก็จะจับบันไดเดินมุ่งหน้าไปเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการเช็ดกระจกก่อนนะคะกระจกที่พี่เขาจะเช็ดก็แอบสูงอยู่นะคะ
กระ
แต่ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างก็สามารถใช้บันไดได้เลย แต่ถ้าตรงไหนเป็นพื้นที่แคบไม่สามารถใช้บันไดได้
ค่ะ ไม่
พี่เขาก็จะมีการโรยตัวเอามาดูกันทำความสะอาดจุดนี้กันต่อค่ะ
ว่า
เห็นความแตกต่างมากอย่างที่เรารู้กันว่าพื้นที่โรงงานจะมีฝุ่นเยอะ
ก็
เสร็จจากจุดนั้นก็มาต่อจุดนี้กันเลยค่ะ จุดนี้จะมีคราบฝังแน่นหน่อย พี่เขาก็ต้องมีการอัดฉีดเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยผ้าเปียกที่ลงน้ำยาทำความสะอาดเรียบร้อยไปเช็ดตามอีกทีนึงระบายอากาศที่เป็นรูเล็กๆพี่เขาก็จะเช็ดให้หมดนะคะ
ค่ะ ช่องระบาย
ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเช็ดตามด้วยผ้าแห้งอีกรอบนึง
สำหรับท่านไหนที่สนใจบริการทำความสะอาด ก็สามารถเรียกใช้บริการได้เลยนะคะ Owatmaid ยินดีให้บริการค่ะ